ปาฏิหาริย์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ประสบการณ์จริงจากเด็กช่างกล เหตุการณ์ครั้งนั้นผมไม่มีวันลืมเลยตลอดชั่วชีวิตผม ผมเป็นคนจังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก แผนกช่างกลโรงงาน ปวส.ปี 2 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายแล้ว ผมเป็นคนที่เพื่อนฝูงรักใคร่มาก เนื่องจากผมจะคอยช่วยเหลือเพื่อนฝูงเสมอในหลายๆเรื่อง แม้กระทั่งมีเรื่องชกต่อยตีกัน ผมก็จะช่วยเพื่อนฝูง และก็จะไม่หนีเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องราวเพื่อนมักจะมาหาตามผมไปด้วยเสมอ แต่ผมก็ถือคติว่าผมจะไม่ทำใครก่อน นอกจากใครจะมาทำผมก่อนเท่านั้น เพราะว่าพ่อของผมสอนไว้ว่า อย่าทำใครเขาก่อน นอกจากเขาทำแล้วค่อยป้องกันตัวเอง ซึ่งความจริงผมก็ไม่อยากทำใครก่อนอยู่แล้ว ผมมีพระคล้องคอไว้ก็คือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จะว่าบังเอิญหรือฟุกก็ไม่ใช่ เพราะเวลาผมมีเรื่องชกต่อยหรือตีกันทีไรแล้ว ผมจะรอดหรือแคล้วคลาดไปได้ทุกที แต่พวกเพื่อนของผมจะเจ็บหรือไม่ก็เข้าโรงพยาบาลไปเลยก็มี เมื่อก่อนนั้นวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกจะเป็นคู่อริกับเทคโนไทยสุริยะ แต่ปัจจุบันได้ถูกยุบไปแล้ว ผมเป็นคนรุ่นที่มีเรื่องกันบ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นบนรถเมล์ เพราะว่ารถเมล์นั้นวิ่งผ่านทั้งสองโรงเรียนนี้ด้วย หรือแถวป้ายรถเมล์ ห้างสรรพสินค้า สถานีรถไฟ เจอกันที่ไหนต้องตีกันที่นั่น ใครพวกมากก็จะได้เปรียบ ผมเองก็เจอบ่อยเหมือนกัน ความจริงผมก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวกับใครหรอก แต่ว่าเรื่องมันคอยจะมาหาทุกที และผมก็ไม่เคยเจ็บตัว หรือเลือดออกเลย จนเพื่อนๆผมเชื่อว่าผมมีพระดีแน่ๆ ซึ่งผมเป็นคนสมัยใหม่ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่แล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็ทำให้ผมเชื่อสนิทเลยว่า พระเครื่องมีอิทธิฤทธิ์หรือมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ซึ่งผมจะเล่าดังต่อไปนี้ เมื่อวันลอยกระทงปี 2530 ซึ่งตอนนั้นผมกำลังเรียนอยู่ปวช.ปี 2 พอดี กำลังเที่ยวเก่งเลยล่ะครับ เพื่อนผมชวนไปเที่ยวงานลอยกระทงที่อำเภอบางกระทุ่ม ที่วัดแม่เทียบ ซึ่งเป็นชนบทห่างจากตัวเมืองประมาณ 30 กิโลเมตร ผมเอารถมอเตอร์ไซค์ไปกัน 3 คัน ซ้อน 3 กันทุกคัน รวมแล้วก็เป็น 9 คน ซึ่งตอนนั้นก็เป็นหน้าหนาวพอดี ต้องขี่รถกันช้าๆ กว่าจะไปถึงก็ใช้เวลาประมาณ 45 นาที ไปถึงที่บริเวณงานก็ 3 ทุ่มพอดี ในงานนั้นมีมหรสพหลายอย่าง เช่น หนัง ดนตรี การละเล่นต่างๆมากมาย มวยวัด ประกวดนางนพมาศ เมื่อผมไปถึงก็เดินเล่นกัน สักพักก็ไปลอยกระทงกัน เมื่อพวกผมเดินไปไหนก็เป็นจุดเด่นสำหรับคนแถวๆนั้น เพราะพวกเขาจะมองกันเป็นสายตาเดียว อาจเป็นเพราะ ผมเป็นคนแปลกหน้า และการแต่งตัวก็ดูออกว่าเป็นพวกเด็กในเมือง โดยเฉพาะพวกวัยรุ่นจะมองและแซวเป็นพิเศษหน่อย ผมบอกเพื่อนว่าอย่ามีเรื่องนะคืนนี้ มันไม่ใช่ถิ่นของเรา และไม่รู้จักใครเลย แล้วผมก็เดินมาดูดนตรีกัน เพื่อนผมบอกว่า เฮ้ย เรามาเต้นกันเถอะ นานๆจะได้เต้นดนตรีบ้านนอกว่ะ พวกผมอยู่ในเมืองก็เที่ยวดิสโก้เทคกันตลอด ก็คิดว่าแปลกดีเหมือนกัน จึงชวนพวกเพื่อนๆเข้าไปเต้นกัน พอเต้นไปยังไม่ทันเท่าไหร่ ก็มีเสียงแซวจากพวกวัยรุ่นถิ่นนั้นว่า เฮ้ย เอ็งดูเด็กในเมืองเต้นสิวะ กวนชิบเลย พวกผมมองไปแล้วเต้นต่อ เพราะพวกผมคิดว่าถ้าไม่โต้ตอบก็จะไม่มีอะไร แต่ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า เรื่องมันคอยจะมาหาอยู่เรื่อยเลย พวกนั้นก็แซวอีกว่า เต้นไม่ดีระวังสะดุดขานะว้อย พวกเพื่อนผมบางคนอดไม่ได้ก็เข้าไปพูดกับพวกนั้นว่า พวกผมก็อยากสะดุดเหมือนกัน แต่กลัวไม่สะดุด เท่านั้นแหละครับ พวกนั้นกว่า 20 คนก็ลุกขึ้นพร้อมกัน และบอกว่า เล่นมันเลย แทงนักเหรอ พวกนั้นเข้ามาต่อยพวกผมก่อน ผู้คนแตกตื่นกัน คนที่ไม่เกี่ยวก็ออกไปจากวงที่เต้นกัน และก็เกิดการชกต่อยกันชุลมุน พวกผมน้อยกว่าสู้ไม่ได้ ผมเห็นขวดเหล้าตกอยู่ ก็เลยคว้าไปตีหัวพวกนั้นคนหนึ่งอย่างจัง และได้ยินเสียงมันร้องว่า เฮ้ย ข้าโดนตีหัว มันใช้ขวดตี เพื่อนเขาอีกคนก็ชักมีดดาบออกมา แม้จะเป็นตอนกลางคืน แต่ก็มีแสงไฟ ผมมองเห็นมีดขาววับเลย รู้สึกใจหายมากตอนนั้น เขากระโดดเข้าฟัน หมายฟันหัวของผม ด้วยสัญชาตญาณการป้องกันตัว ผมยกมือขึ้นมาบังหัว เขาฟันดาบลงมาอย่างจัง แต่โดนนาฬิกาของผม ผมถอยหลังไป และได้ยินเขาพูดว่า นี่เหรอที่ตีหัวไอ้แดง พวกเขาอีกคนก็ชักปืนออกมา ผมเห็นได้ชัดเจนจากแสงไฟของงานว่ามันเป็นปืนขนาด 9 มม. เขาหันปากกระบอกปืนมาทางผม และก็ลั่นไกทันที เสียงปืนดังสนั่น ผมรู้สึกตัวว่ามันโดนแถวๆหน้าอกทางด้านซ้ายของผม แล้วผมก็ล้มลง ช่วงนั้นพวกนั้นก็สลายตัวไปจากงานกันหมด และมีเสียงคนพูดว่า มีคนถูกยิง มีคนถูกยิง พวกเพื่อนผมยืนตะลึงกันไปหมด ผมเองก็ตะลึงไปเหมือนกัน พอได้สติผมก็เอามือคลำดูตรงที่ถูกยิง และผมก็ต้องแปลกใจ เพราะทำไมไม่มีเลือดเลย ผมคิดในใจว่า นี่ผมหนังเหนียวหรือนี่ทำไมยิงไม่เข้า แต่มันไม่ใช่หนังเหนียวหรอกครับ เพราะเขายิงโดนลูกกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ต่างหาก ผมใส่กลึงเหล็กเป็นรูปเฟือง มีลักษณะกลมๆเท่ากับเหรียญบาท ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของช่างกลโรงงาน ผมห้อยติดกับลูกกุญแจมอเตอร์ไซค์และก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อของผม ผมมาออกมาดูปรากฏว่ามันได้บิดงอไปตามแรงของปืน ผู้คนแถวนั้นซึ่งยืนมุงดูผมกันอยู่ก็ถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอกครับ มันโดนลูกกุญแจรถผมพอดี พวกนั้นก็แปลกใจกันใหญ่และคุยกันว่า ไอ้หมอนี่มันดวงแข็งจริงๆมีคนพูดว่าพวกนั้นมันชอบหาเรื่องประจำ มีงานทีไรต้องมีเรื่องกันทุกที ผมก็ถามว่า พวกนั้นเป็นเด็กแถวไหนหรือ เขาก็บอกว่าแถวนี้แหละเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านลูกกำนันที่ชอบมีเรื่องกันเป็นประจำ ผมก็บอกพวกเพื่อนผมว่ากลับกันเถอะท่าทางจะไม่ดีเสียแล้ว เมื่อผมกลับมาถึงบ้านถอดเสื้อดูปรากฏว่าตรงหน้าอกเป็นรอยช้ำและแดงเป็นรูปเฟืองเห็นได้ชัด และนาฬิกาที่ผมใส่อยู่ที่ข้อมือก็แตก เพราะแรงที่ถูกมีดดาบฟันโดนอย่างจัง พอตอนเช้าผมไปเรียนพวกเพื่อนๆมองกันเป็นตาเดียว ถามว่า เฮ้ยเอ็งมีพระดีหรือ ถูกฟันถูกยิงแล้วไม่เป็นไรเลย ดูสิ พวกที่ไปกับเอ็งหน้าตาบวมเขียวไปตามๆกันแต่เอ็งไม่เป็นไรเลย เป็นแค่รอยที่ถูกยิงเท่านั้น ไหนขอดูรอยสิ ผมก็ให้ดูแล้วเพื่อนผมก็พูดว่า โอ้โหดวงแข็งน่าดู โดนตรงไหนไม่โดนไปโดนที่ลูกกุญแจ แถมโดนฟันก็โดนนาฬิกาอีกเชื่อเลย พวกเพื่อนที่ไปกับผมพูดว่า ข้าว่าไม่ใช่ดวงแข็งหรอก มีพระดีต่างหากล่ะ ผมก็มานึกดูจะว่าฟลุกก็ยังไงอยู่เพราะทั้งมีดและปืนทำอะไรผมไม่ได้เลย และจะฟลุกอะไรทั้งสองครั้ง ผมเชื่อว่าต้องเป็นเพราะอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแน่ๆเลยทำให้ผมแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ถ้าไม่อย่างนั้นผมอาจจะอยู่ที่เมืองผีไปแล้ว